สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกันอีกครั้งกับวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะมาเริ่มเรียนในบทที่ 3 เรื่องเวลากันนะคะ เรามาดูประเภทของนาฬิกาที่ใช้บอกเวลานะคะ นาฬิกาที่ใช้บอกเวลา มีทั้งแบบที่เป็นเข็ม และนาฬิกาแบบเป็นตัวเลขนะคะ ในที่นี้เราจะมาเรียนรู้การบอกเวลาจากนาฬิกาแบบเข็มกันนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนไปชมคลิปเกี่ยวกับส่วนประกอบของนาฬิกา และทบทวนการอ่านเวลาเป็นนาฬิกาและนาทีแบบช่วง 5 นาทีกันนะคะ พร้อมแล้วไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ
บนหน้าปัดนาฬิกาจะแบ่งออกเป็น 12 ช่องใหญ่ โดยทั่วไปแล้วมักจะมีตัวเลข 1 ถึง 12 กำกับ และมีพี่เข็มสั้นและพี่เข็มยาวคอยเดินที่ตัวผมเพื่อบอกเวลาให้เราทราบครับ ใน1วันเรามี 24 ชั่วโมง โดยแบ่งเป็น 12 ชั่วโมงแรก เป็นช่วงเวลากลางวัน จะนับตั้งแต่ 6 นาฬิกาถึงก่อน 18 นาฬิกา พี่เข็มสั้นจะเดินตั้งแต่เลข 6 ไปเรื่อยๆ จนครบ 12 ช่อง ซึ่งจะเห็นว่าพี่เข็มสั้นจะกลับมาที่เลข 6 อีกครั้ง ส่วน 12 ชั่วโมงหลังจะเป็นช่วงเวลากลางคืน พี่เข็มสั้นก็จะเดินตั้งแต่เลข 6 ในตอนเย็น แล้วนับไปอีก 12 ช่อง ก็จะกลับมาที่เลข 6 ตอนเช้าเหมือนเดิม เราจะเรียกช่วงเวลากลางคืนนี้ว่า ช่วงเวลา 18 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา
เรามีวิธีการอ่านเวลาช่วงกลางวันอย่างไรคะ
เราก็จะอ่านตามตัวเลขได้เลย เริ่มที่ 6 นาฬิกาหรือ 6 โมงเช้า 7 นาฬิกา 8 นาฬิกา 9 นาฬิกา น้องพลอยลองอ่านต่อสิครับ
10 นาฬิกา 11 นาฬิกา 12 นาฬิกา แล้วก็ 1 นาฬิกา
ไม่ใช่แล้วครับ ที่เข็มสั้นเดินมาเลยเที่ยงวันไปแล้ว เราจะต้องอ่านเป็น 13 นาฬิกา 14 นาฬิกา 15 นาฬิกา 16 นาฬิกา 17 นาฬิกา 18 นาฬิกา หรือง่ายๆเลยนะครับ เมื่อเลยเที่ยงวันมาแล้ว ให้เรานำเลข 12 ไปบวกกับตัวเลขที่เข็มสั้นชี้นั่นเองครับ เช่น เวลา 13 นาฬิกา เข็มสั้นชี้ที่เลข 1 ดังนั้นเป็น 12 บวก 1 ไงครับ คราวนี้น้องพลอยลองอ่านเวลาช่วงกลางคืนดูบ้างนะครับ
เวลากลางคืนก็เป็น 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็น 19 นาฬิกา 20 นาฬิกา 21 นาฬิกา 22 นาฬิกา 23 นาฬิกา 24 นาฬิกา 25 นาฬิกา
เราจะไม่อ่านว่าเวลา 25 นาฬิกา เพราะว่าใน 1 วันจะมี 24 ชั่วโมง ดังนั้นเมื่อครบ 1 วัน ถึงเวลา 24 นาฬิกาแล้ว จะเริ่มนับเป็นชั่วโมงที่ 1 ของวันใหม่ จึงเริ่มอ่านเวลาเป็น 1 นาฬิกา
งั้นหนูอ่านต่อเลยนะคะ 1 นาฬิกา 2 นาฬิกา 3 นาฬิกา 4 นาฬิกา 5 นาฬิกา 6 นาฬิกา
น้องพลอย ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ว
7 นาฬิกาค่ะ
เก่งจังเลย ทำไมพลอยจึงอ่านเป็น7นาฬิกาล่ะ ไม่อ่านเป็น19นาฬิกา เพราะมันก็ชี้ที่เลข7เหมือนกัน
ก็เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลากลางวันค่ะ จึงอ่าน 7 นาฬิกา แต่ถ้าเป็นช่วงเวลากลางคืน ก็จะอ่าน 19 นาฬิกาค่ะ เอ แต่พลอยสงสัยจังเลยค่ะ ว่าพี่เข็มสั้นมีหน้าที่บอกเวลาเป็นนาฬิกากับพลอยแล้ว แล้วพี่เข็มยาวมีหน้าที่อะไรล่ะคะ
เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังเอง เราจะเห็นว่าบนหน้าปัดนาฬิกาแบ่งเป็น12ช่องใหญ่ ซึ่งในช่องใหญ่จะแบ่งลงไปอีกเป็น5ช่องเล็ก โดยที่เข็มยาวจะมีหน้าที่บอกเวลาเป็นนาที ส่วนพี่เข็มสั้นจะมีหน้าที่บอกเวลาเป็นชั่วโมง เมื่อพี่เข็มยาวเดินไป1ช่องเล็ก จะเป็นเวลา1นาที แต่ถ้าพี่เข็มยาวเดินไป5ช่องเล็ก จะเท่ากับ1ช่องใหญ่ ซึ่งเป็นเวลา5นาที เข็มยาวเดินครบ12ช่อง จะใช้เวลา1ชั่วโมงหรือ60นาที ซึ่งเท่ากับเข็มสั้นเดินไป1ช่องนะครับ
แต่ละช่องที่เข็มยาวเดินผ่านจะหมายถึงเวลาที่ผ่านไปอีก 5 นาทีนะคะ 5 นาที 10 นาที 15 นาที 20 นาที 25 นาที 30 นาที 35 นาที 40 นาที 45 นาที 50 นาที 55 นาที และ 60 นาที และเมื่อเข็มยาวเดินครบทั้ง 12 ช่อง เข็มสั้นจะเดินได้ 1 ช่องใหญ่ค่ะ ซึ่งนั่นแปลว่าครบ 1 ชั่วโมงแล้วค่ะ
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้เป็นตอนเช้า พี่เข็มสั้นชี้ระหว่างเลข 7 กับเลข 8 พี่เข็มยาวอยู่ที่เลข 1 ดังนั้นเราจะอ่านว่า 7:05 น.
แต่ถ้าตอนนี้เป็นตอนกลางคืน เราก็จะอ่านเป็น 19:05 น.ครับ ช่วงนี้ชี้แนะ เพื่อนๆรู้ไหมว่า ในขณะที่พี่เข็มยาวเดิน พี่เข็มสั้นก็จะเดินไปด้วย โดยพี่เข็มยาวจะเดินไปเรื่อยๆจนครบรอบ พี่เข็มสั้นก็จะเดินไปหนึ่งช่องใหญ่ครับ
พี่นาฬิกาคะ แล้วภาพนี้เป็นเวลาเท่าไหร่คะ
ก็จะอ่านเป็น 7:30 น.แต่ถ้าพี่เข็มยาวอยู่ที่เลข 6 พี่เข็มสั้นจะต้องอยู่ระหว่างเลข 7 กับ 8 ครับ
ถ้าตอนนี้เป็นตอนกลางคืน ก็จะอ่านเป็น 19:30 น.ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ พลอยเริ่มเข้าใจแล้วล่ะค่ะ คือว่าพี่เข็มสั้นจะบอกเวลาเป็นชั่วโมง ส่วนพี่เข็มยาวจะบอกเวลาเป็นนาที และเมื่อพี่เข็มยาวเดินไปหนึ่งช่องเล็ก จะเป็นเวลา1 นาที แต่ถ้าพี่เข็มยาวเดินไป5ช่องเล็ก ก็จะเท่ากับ1ช่องใหญ่ เป็นเวลา5นาที แล้วถ้าพี่เข็มยาวเดินต่อไปเรื่อยๆ จนครบ1รอบ พี่เข็มสั้นก็จะเดินไป1ช่องใหญ่ ก็เป็นเวลา60นาที หรือ1ชั่วโมงนั่นเอง
เป็นอย่างไรคะนักเรียน พอจะบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาทีได้ไหมคะ ซึ่งในการอ่านเวลานั้น เราจะต้องคำนึงด้วยว่าเป็นเวลากลางวัน หรือเวลากลางคืนค่ะ เราลองมาอ่านเวลาพร้อมๆกับคุณครูอีกครั้งนะคะ จากรูปนาฬิกา เข็มสั้นชี้ที่เลข 5 เข็มยาวชี้ที่เลข 12 ในเวลากลางวัน เราจะบอกเวลาได้เป็น 17 นาฬิกานะคะ เนื่องจากเข็มสั้นเดินผ่านเลข 12 มาแล้ว ในเวลากลางวัน เราจะนับต่อจาก 12 ได้เป็น 17 นาฬิกาค่ะ ส่วนเข็มยาวชี้ที่เลข 12 นั่นหมายความว่า เข็มยาวเดินมาครบรอบ หรือครบ 60 นาทีแล้ว เราจึงเริ่มนับนาทีใหม่นะคะ เราจะไม่บอกเวลาว่า 17:60 น.นะคะนักเรียน และเวลากลางคืนคือเวลา 5 นาฬิกานั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูการบอกเวลาจากนาฬิกาแบบตัวเลขกันนะคะ ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าจุด เราจะอ่านเวลาเป็นนาฬิกา และตัวเลขที่อยู่ข้างหลังจุดนั้น เราจะอ่านเวลาเป็นนาทีค่ะ อย่างข้อนี้นะคะ จะอ่านได้เป็น 8 นาฬิกา 20 นาที ซึ่งเป็นเวลากลางวันค่ะ ต่อไป ข้อนี้อ่านได้เป็น 0 นาฬิกา 30 นาที ซึ่งเป็นเวลากลางคืน หรือที่เราเรียกว่าเวลาเที่ยงคืนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ หน้าที่ 65 และหน้าที่ 66 นะคะ แบบฝึกหัดในหน้าที่ 65 และหน้าที่ 66 นั้น ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่เวลากับนาฬิกาที่แสดงเวลาเดียวกันนะคะ นักเรียนอย่าลืมหมั่นทบทวนความรู้และฝึกทำแบบฝึกหัดกันนะคะ วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ